สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคน เจอผมอีกเหมือนเดิม แล้วก็เจอกันทุกๆวันนะครับ เจอกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็ตามคำขอของลูกค้านะครับ ที่อยากให้ผมทำวิธีการใช้งานวิธีการเล่น เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคือ JR FORZA มือสอง สองลำนะครับ ก็บินโดยใช้วิทยุเป็น ที สิบสี่ เอส จี แล้วก็ใช้บินทั้งสองลำนะครับ แต่วันเนี้ยผมจะเอาวิทยุที่ผมจัดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเอามาบินกับฮอ JR FORZA นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุของ Futaba นะครับ สิบสอง เค นะครับ เป็น สิบสอง เค ก็คือก็หน้าตาก็คล้ายๆกับ สิบสี่ เอส จี แต่ว่าจะกระชับมือกว่า แล้วก็ค่อนข้างที่จะเล็กกว่านะครับ เมนูก็ใช้ง่ายนะครับ เหมือนถ้าใครที่เคยใช้ สิบสี่ เอส จี แล้วเนี่ย มาใช้ตัวนี้ สิบสอง เค นะครับ ก็ยิ้มเลยนะฮะ ก็คือง่าย วันนี้ผมก็ถือโอกาสรีวิววิทยุตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นในตัว แล้วก็วิทยุ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ ที่เป็นยอดนิยมของใครหลายๆคนที่เอามาเล่นเครื่องบินปีก แล้วก็เอามาเล่นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะครับ ของผมก็ยังใช้อยู่นะ นี่ ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่ แต่ว่าผมใช้แบตสองเซลล์เอามาแปลงใส่นะครับ ทำให้เล่นได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องมีการดัดแปลงนะครับ ก็ต่อสายเป็นสองเส้นมาแบบนี้นะครับ แต่ข้างหลังนี้ผมเปิดโล่ง ก็คือตามสไตล์ของช่างนะฮะ <laughs> เอาไว้ใช้งานเอาไว้เล่นนะฮะ ลำนี้ ไอ้รีโมทตัวนี้ อันนี้ผมเอาไว้บินเครื่องบินปีก เอฟ พี วี นะครับ เอาไว้บินเล่นนะครับ แบตนี้เต็มตลอดเลยนะฮะ แต่ว่ามันก็มีหมดอยู่ช่วงนึง แล้วก็ผมก็ชาร์จนะครับ ก็ ก็ชาร์จก็แป๊บเดียว ก็ใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดู สิบสอง เค กันบ้างนะครับ วิทยุ สิบสอง เค เดี๋ยวผมจะเอามาบินกับ JR Forza นะครับ ลักษณะของกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมี เมนูคู่มือการใช้งานนะครับ แบบเล่นแบบ หนาพอสมควรนะครับ สามารถ แต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดมานั่งอ่านทุกหน้านะครับ ไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะฮะ ก็ อ่านแค่เมนูตรงในส่วนของภาษาภาษาไทยมีไหมเดี๋ยวดูก่อน ภาษาไทยรู้สึกว่าจะไม่มีมีแต่ภาษาอังกฤษนะฮะ ภาษาอังกฤษ นะครับ อ่ะ ปล่อยผ่านไปนะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องโฟมแบบนี้นะครับ นะอันนี้กล่องตรงนี้เราก็เอาไปเก็บก่อน ลักษณะของกล่องโฟมก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ ก็จะมีวิทยุ อยู่แบบนี้ ในในวิทยุเนี่ยก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับ เอาไว้เอาไว้ชาร์จ อันนี้ลูกค้าขอมาผมก็จัดให้นะฮะ จะได้รู้ว่าเออของใหม่ที่เขาซื้อมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัว ให้มาเป็นตัวปรับจูน อะไรทักอย่างเนี่ยแหละฮะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อันนี้ตัวสวิตช์ สวิตช์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ให้ไปทั้งชุดนั่นแหละ มีแล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์แล้วก็ตัววิทยุ ตัววิทยุก็จะห่อถุงมาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะให้แบต NiCad มาหนึ่งชุดด้วยนะครับ แบต NiCad ก็นี่ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็น หกจุดศูนย์ โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น หกจุดศูนย์ โวลต์ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะหาแบตก้อนอื่นมาใส่ก็ต้องดูจำนวนแอมป์ด้วยนะครับ ว่า มันใกล้เคียงกันหรือเปล่า แล้วก็จำนวนโวลต์ด้วยนะครับ เอาให้มันใกล้เคียงกัน แต่ทางที่ดีก็คือเราใช้แบตของมันจะดีที่สุดนะฮะ จะใช้ลิเฟ่ก็ได้นะ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นรู ที่เสียบเข้าเอาอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ โดยที่เราไม่ต้องถอดแบตตัวนี้ออก เราก็ชาร์จเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เป็นอะแดปเตอร์ที่ให้ มากับตรงตรงนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวทีนี้นะผมเปิด เดี๋ยวเราไปบินฮอ Forza กันดีกว่านะครับ ลำที่คู่กับ สิบสอง เค ก็จะเป็นลำนี้นะครับ สังเกตว่า receive จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นะครับ Futaba อาร์ สามศูนย์ศูนย์แปด เอส บี นะครับ เป็น S bus นะครับ เป็น S เป็น T fast เดี๋ยวๆเป็น อ่า เป็น T fast นะครับ เป็น T fast วิธีการใช้งานนะครับ ก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นโฮนนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฮน วิธีการเข้าเมนูแต่ละเมนูก็กดตรงนี้ค้างนะครับ กดตัวนี้ค้าง อันนี้ก็จะเป็นเมนูในส่วนที่เราก็จะเข้าไปทำนู่นนี่นั่นนะฮะ ออกก็กดตัวนี้นะครับ จะเข้าเมนูตรงนี้ ก็กดค้างนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ Servo Condition Dual Rate นะครับ อ่า Throttle Curve อะไรพวกนี้นะฮะ กดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูอีกแบบหนึ่งในส่วนของหน้าหลักนะครับ มี Trainer Display Username อะไรเงี้ยนะครับ มีเสียงมีอะไรเงี้ย ก็คือจะมีเข้าได้ก็คือก็จะมีอยู่ อันนี้ก็จะกดค้างก็จะเป็นล็อกนะครับ ตรงล่าง อ่ะ กดอีกที กดค้างทีก็จะเป็นปลดล็อกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปบินกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับลำนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรวางก่อน เดี๋ยววิทยุเปื้อนนะฮะ ของใหม่ พอเราเปิดวิทยุแล้วนะครับ เราก็สับตัวนี้เข้ามารอไว้เลยนะฮะ ตัดโฮน เดี๋ยวเอานี้หลบไปก่อนล็อกแบตให้แน่นนะครับ วิธีการล็อกแบตก็คือ ก็แบตใส่ไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการยึดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เสียบแบตได้เลยนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวนะครับ จึ๊ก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 นะฮะ โอเค เซตตัวเสร็จแล้วก็ใส่ canopy เข้าไปนะครับ นี่ครับ ใส่ canopy เสร็จแล้ว แล้วเราก็เอาไปวางนะครับ ไปวางให้ฮอมันพ้นระยะตัวสักหน่อยนึงนะฮะ เพื่อที่จะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะบินแค่ฮอปเดินทางก็พอเนาะอันนี้บินแบบเป็น normal นะครับ ลำนี้ บินได้ปกตินะครับ อ่าโอเคผ่านไปนะครับ ก็รีวิวแค่นี้พอนะครับ ก็บินได้ปกตินะครับ กับวิทยุ สิบสอง เค นะครับ ฟูตาบ้า ลงจอดแล้วก็ค่อยๆตัดโฮนลงนะฮะ นะครับ ตัดโฮนตัวนี้นะครับ ลงจอดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งปิดวิทยุนะครับ เราต้องไปดึงแบตออกก่อนนะฮะ หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงแบต เปิด canopy ก่อนดีกว่า แล้วก็ดึงแบตออกนะครับ แล้วค่อยปิดวิทยุแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกลำหนึ่งนะครับ เป็น FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักนะครับกับวิทยุตัวนี้ ใครที่ยังไม่เคยใช้ แต่ผมว่าน้อยคนที่ ที่ไม่เคยใช้นะครับ ทุกคน ที่เข้ามาเล่น อาร์ ซี เฮลิคอปเตอร์เครื่องบินปีก ทุกคนจะต้องใช้นะครับ กับวิทยุตัวนี้ นะครับ เปิดแกะออกมาก็จะเป็น มีคู่มือเหมือนกัน แต่เล่มก็จะบางๆกว่านะครับ แล้วก็มีสาย ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ทางด้านหลัง รีโมทก็จะแพ็คมาอย่างดีนะครับ มีตัวตัวนี้มาด้วย แล้วก็ก็เอาวิทยุออกมานะครับ อันนี้ผมเอาแบตเอาฐานชาร์จใส่เพื่อที่จะบินก่อนนะฮะ แต่ว่าลูกค้าได้ไปแล้วต้องหาซื้อแบตมาใส่เองนะ เดี๋ยวผมจะต้องแกะออกนะครับ เปิดวิทยุนะครับ ตัวนี้สับขึ้นไปให้หมดนะครับ แล้วก็สับตัวนี้เข้ามาเพื่อจะตัดโฮนนะครับ ตอนนี้ระหว่างนี้เราก็ ใส่แบตนะครับ แบตผมแถมให้ลูกค้านะครับโอ้ย ผมแถม สองพันเจ็ดร้อย ให้หนึ่งก้อนนะครับ อันนี้เอาใจไวโจเลยนะฮะ กับลูกค้า สองพันเจ็ดร้อย ผมแถมให้ อันนี้ผมใช้มาหลายเดือนแล้วล่ะ แต่ก็ยังใช้ได้ได้ดีอยู่นะฮะ เปิดวิทยุนะครับ สับ สับโฮนตัวนี้เข้ามา เอาแบตแปะไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเข็มขัดรัดให้มันแน่นๆนะครับ เสร็จแล้ว canopy นะครับ canopy ของของพี่เนี่ย มันจะมีสติกเกอร์ติดคำว่าอะไรเนี่ย ซาวอกตรงนี้ด้วยนะฮะ ติดทั้งสองข้าง แล้วก็เสียบแบตได้เลยนะครับ วิทยุตัวนี้ก็พอเล่นได้นะครับ พอเราเสียบแบตปุ๊บมันจะมีขึ้นมา อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ ได้ขึ้น ที เอ็กซ์ นี่คือภาคส่ง อาร์ เอ็กซ์ นี่คือภาครับนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้มาเป็นอัตโนมัติเลย อ่ะเสร็จแล้วเราก็เอาฮอไปวางตรงที่ที่เราปลอดภัยนะครับอ่ะก็พร้อมแล้วนะครับกับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ กับวิทยุ Fly Sky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ตัวตัวนี้เอาขึ้นนะครับ แล้วเราก็บินได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาตัวนี้ลงอยู่แล้วเราเร่งขึ้นนะครับ มันจะไม่หมุนนะครับ นะครับ มันจะไม่ มันจะไม่หมุน แต่เราเอาตัวนี้ขึ้นปุ๊บมันก็จะหมุน ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ นิ่มนวลเลยนะฮะแทบจะปล่อยวิทยุได้ชั่วขณะนะครับโอเคก็ลงจอดนะครับ รีวิวแค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วแล้วเราก็หยิบฮอเข้ามานะครับ หลังจากที่เราบินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงแบตที่ตัวฮอออกก่อนนะครับ แล้วค่อยปิดวิทยุนะครับ แบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการเล่นนะฮะ ครับตอนนี้ก็ฝนเริ่มปล่อยๆลงมาแล้วนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็ส่งงานทั้งสองลำนะครับ กับการใช้วิทยุเบื้องต้นนะครับ ที สิบสี่ เอ ที สิบสอง เอ สิบสอง เค นะครับ Futaba กับ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ